สวัสดีค่ะมานากา Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม เนื้อเรื่องที่เราไปเจอว่ามันน่าสนใจดีนะ ซึ่งตอนนี้เราจำไม่ได้ว่า เรา ว่าชื่อเกมมันชื่ออะไรนะ ไม่มีเสียงเลย รับชมโฆษณา เมื่อซื้อคุณก็จะได้มีสมาชิกกับเกมและเป็นปัจจุบันน่าประทับใจตกลงแต่เราไม่มีเน็ตนะเฮ้ย นี่ไงชื่อเกมอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เกมน่ารักใสๆอ่ะเรากำลังจะเดินไปไหนเอ่ย ชายปริศนา เหมือนคนร้าย <laughs> เหมือนคนร้ายในเครื่องโคนันเลยอ่านไม่ทัน ผมมาจากร้านขายยาของนายห้างโมนะครับ โอ้เดี๋ยวไปเปิดประตูให้นะครับ แล้วนั่นมันใครวะ ขอบคุณที่มาครับ ช่วยวางเบาๆด้วยนะครับ ของนั้นสำคัญมาก เดี๋ยวผมเซ็นใบรับของให้ครับ ไอ้นี่ตัวเราหรือเปล่าวะ หรือว่าไอ้คนพนักงานส่งของ ช่วยเราตรงนี้ก่อน ผมต้องไปทำการทดลองให้เสร็จนะครับ การทดลองอะไรอะ อันนี้เราเปิดเกมมาพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ เกลียดของอะไรสักอย่าง กันยายนปี 1885 มิสเตอร์ฮันเทอร์สัน ฉันไม่รู้ว่าเราเถียงกันเรื่องนี้มากี่สัปดาห์แล้ว ฉันบอกให้เขาไปพินัยกรรมจะไม่ได้ถ้าระบุตัวตนของเขาผู้รับมรดกไม่ชัดเจน เขาเป็นอะไรของเขากันแน่ <sighs> เราเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้ว แต่บางทีฉันก็ไม่เข้าใจเขาเลย ยิ่งคิดเรื่องนี้ก็ยิ่งสับสน นั่งผิงไฟให้ร่างกายอบอุ่นดีกว่า บทสอนบทที่1คุณสามารถดำเนินเรื่องในคดีต่างๆโดยใช้แว่นขยาย อ๋อ นี่ไงปุ่มอ๋อ เสียงเกมดังไปไหมนะดัง ไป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 เดินมานี่ เอาแว่นขยาย วันหนึ่งขณะเดินเล่น พวกเขาไปตรอกแห่งหนึ่ง ในย่านคึกคักของกรุงลอนดอน เฮ้ย เหมือนหินเลยอะ <sighs> ได้พักสักทีข้างเตาผิงค่อน ข้างรู้สึกดีขึ้นหน่อย มี เวลามีปัญหา การใช้ความคิดหน้าเตาผิงเนี่ยแหละ ดีที่สุด เราเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าเกมมันจะยาว ดื่มไวน์แก้เครียดดีกว่า จะได้หายปวดหัว อันไหนไวน์ นี่ไงไวน์ อ่ะดื่มมาซะ ไม่ใช่ดื่มไวน์อยู่ดีคนร้ายยิงปืนมาฆ่านะ คงไม่ใช่หรอก เขาอยากจะเจอ เดี๋ยวนะ นี่กี่โมงแล้วน่ะ สายขนาดนี้แล้วเหรอ ฉันจะไปเจอแอนฟีไม่ทันแน่ๆ ให้ตายสิ มัวแต่คิดอะไรไปเรื่อย ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย ว่าแต่ ถนนนั่นอะไรน่ะ <laughs> จอดับ จอดำ ไปฝึกซ้อม ดำเนินเนื้อเรื่องโดยสำรวจสิ่งของและพูดคุยกับตัวละคร โอ้ยน่าเสียดายที่เกมนี้มันไม่ใช่จอยสติ๊ก โอ้ มิสเตอร์เทอร์สัน มิสเตอร์อันเดอร์สัน มาถึงจนได้ สัปดาห์นี้เป็นไงบ้าง ก็ดีนะ วันนี้อากาศดีจริงๆ เหมาะกับการเดินเล่น จริงครับ ผมว่า อย่างนั้นอากาศปลอดโปร่งแล้วสดชื่น เราก็ไม่ได้มาที่นี่สักพักแล้วว่าไหม นั่นสิ ที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ใช่แล้ว วันธรรมดานี่คนเยอะมาก เบียดเสียดไปหน่อย วันนี้เราเดินเล่นไปตามถนนสายหลักแล้วกัน มิสเตอร์ แล้วกันนะมิสเตอร์ฮันเดอร์สัน ได้สิ ไปไหน หากพบปัญหา ติดขัดให้การเดินเดินด้วยไม่ได้ ให้ใช้เหรียญตัวเมนเพื่อต้องทาเพื่อรับคำใบ้ ไม่ เราไม่รับคำใบ้ เราจะไปเดินชม ยินดีต้อนรับครับนายท่าน คนขายผ้า สนใจผ้าเนื้อดีของเราไหม ไม่ละขอบคุณ ขอเดินดูอย่างเดียวละกัน ผ้าของเรานอกจากจะดูดีแล้ว ยังใส่ทนด้วยนะครับ ลองดูสินายท่าน มาลองจับผ้าดู ไอ้นี่ไอ้หน้าด้านขายของนี่หว่า ทั้งหน้าตาและเนื้อผ้าเหมือนกับผ้าราคาแพง แต่ราคาของเราที่ขายถูกกว่า ผมซื้อไปตัดสูทยังได้เลยนะคะ ใส่ทนงั้นเหรอ ก็ดูคุ้มนะ แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องแต่งตัวสมฐานะเอาไว้ก่อนนะ นั่นนะ อันนี้อะไรเอ่ย เด็กขายหนังสือพิมพ์ โอ้ ดูนี่สิ ผมเจอข่าวน่าสนใจ เข้า ข่าวน่าสนใจ เกี่ยวกับนักสืบชื่อดังในกรุงลอนดอนน่ะ หมายถึงนักสืบเอกชนเหรอ ใช่แล้ว ช่วงนี้พวกตำรวจพึ่งพาไม่ได้เลย คนก็เลยหันไปขอความช่วยเหลือจากนักสืบเอกชนกันเยอะ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มีข่าวเกี่ยวกับคดีน่ากลัวด้วย เราควรซื้อหนังสือพิมพ์นะ เอาสักฉบับดีกว่า ได้สิ ซื้อจากอะไรอะ ลามิต้า อะไรอะ เฮ้ย จะมีคนร้ายโผล่มายิง <laughs> อันนี้ก็จะคนร้ายโผล่มายิงอย่างเดียวเลย เจออะไรเข้าเหรอ ดูนี่สิ มิสเตอร์ฮันเดอร์สัน ดูนั่น อะไรอะ ดูนั่น นั่น นั่น นั่นอะ แล้วเมื่อกี้เราก็ไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ นี่ไง มันเป็นเรื่องที่จบไม่สวย ว่าด้วยเรื่องประตู บรรยากาศมันจะมีผีออกมาเลย นี่มันอะไรน่ะ แผงขายของมันพังหมดเลย นี่เป็นกลางวันแสกๆแท้แปลกจัง คือว่ามิสเตอร์ฮันเดอร์สัน มีคนพังแผงขายของพวกนี้เมื่อคืนน่ะ ผมเห็นเองกับตา แล้วทำไมเอ็งไม่ไปแจ้งตำรวจฮะ นายเห็นงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ยังไง ถูกต้องแล้ว มิสเตอร์ฮันเดอร์สัน เป็นเรื่องชวนขนลุกซะด้วย โอ้ยบรรยากาศมันจะไม่ไปลงมาเลย ให้ตายสิ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเหรอเนี่ย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มันมาระวังนะ เคสนี้มีแป๊บแป๊บแป๊บ ทำไมถึงยังมีรองเท้าเด็กอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะว่า ผมไม่อยากพูดถึงมันเลย แต่พอเล่าให้ฟังแล้ว มิสเตอร์ฮันเดอร์สัน มีผู้ชายน่ากลัวคนหนึ่ง เหยียบเด็กผู้หญิงเข้าอย่างจัง เขาใช้รถเหยียบเหรอ เสียงกระดูกหักกับเสียงกรีดร้องของเด็กคนนั้นยังติดหูผมอยู่เลย ทั้งสองคนรีบร้อนไม่ทันระวังเดินชนกับ แต่ไอสารชั่วนั่นไม่สนใจเด็กผู้หญิงที่ล้มอยู่ มันเหยียบเธอเอาดื้อๆ แล้วก็เดินต่อหน้าเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรวะ มิสเตอร์ฮันเดอร์สัน ใจเย็นก่อน แอนฟิสแสดงรองเท้านั่นว่าเป็นของเด็กนั่นสินะ โอ๊ย พอแค่นี้ดีกว่า งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้กับเกมอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้ชื่อ เดี๋ยวเราจะแปะไว้หน้าคลิปนะว่ามันคือเกมชื่ออะไร สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ